ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ด มิจฉาชีพโกงอีกเปิดบัญชีม้าแบบนิติบุคคล ปัจจุบันมิจฉาชีพมีการจ้างวานบุคคลให้ไปจดทะเบียนบริษัทหรือห้างหุ้นส่วน จากนั้นนำหลักฐานการจดทะเบียนไปเปิดบัญชีในรูปแบบนิติบุคคล เมื่อเหยื่อตรวจสอบบัญชีปลายทางพบเป็นบัญชีบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนจริง มีความน่าเชื่อถือ สุดท้ายโอนเงินให้มิจฉาชีพ พระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระบุว่า ผู้ใดเปิดหรือยินยอมให้บุคคลอื่นใช้บัญชีเงินฝาก บัตรหรือ e-wallet เป็นบัญชีม้า มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้ใดเป็นธุระจัดหาโฆษณา เพื่อให้มีการซื้อขายบัญชีเงินฝากหรือ e-wallet ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดการกระทำความผิดทางอาญา มีโทษจำคุกตั้งแต่ สองถึงห้า ปี หรือปรับตั้งแต่ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย โทร สายด่วน หนึ่ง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  ต่อ แปดเจ็ด ด้วยความปรารถนาดีจาก นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด